ใช่ เรามันห่วย เลิกยุ่งกับชีวิตเราสักที
ปั๋มรู้แล้วว่าที่ผ่านมาเบนโทษแต่พ่อเบน ตอนนี้ปั๋มรู้ว่าปัญหา
มองเขาสิ
มันเกิดจากใคร
มองเขา
มองเขาตลอดตาเขาอยู่นี่
เดี๋ยวนี้เบนเบนเดี๋ยวก่อน
ไม่ดีต้องแบบผิดลายด้วยอะ ไม่เป็นไร
รู้ไหมว่าใจมันวิว เมื่อตอนที่เธอบอกลา รู้ไหมว่าฉันหอยหา เมื่อตอนที่เธอจากไป รู้ไหมว่าฉันคิดถึง รู้ไหมว่าฉันห่วงใย รู้ไหมรักมากแค่ไหน หัวใจฉันมีแต่เธอ รู้ไหมว่าคนคนนี้ มันเฝ้าแต่พร่ำแต่เพ้อ จะกินก็เห็นแต่หน้าเธอ จะนอนก็นอนไม่ได้ รู้ไหมเมื่อเราใกล้ชิด ชีวิตไม่ต้องการสิ่งใด แต่ตอนนี้เธอจากไป ใจที่คนสับสน มันเหมือนกัน ไม่รู้จะหนาวหรือร้อนไม่รู้จะอ้อนกับใคร จะคิดถึงฉันบ้างไหมเมื่อใจเปลี่ยวเหงา ไม่รู้เลย ไม่รู้จะหนาวหรือร้อนไม่รู้จะอ้อนกับใคร จะคิดถึงฉันบ้างไหมเมื่อใจเปลี่ยวเหงา ไม่รู้เลย รู้ไหมว่าใจมันวิว เมื่อตอนที่เธอบอกลา รู้ไหมว่าฉันหอยหา เมื่อตอนที่เธอจากไป รู้ไหมว่าฉันคิดถึง
อยู่บนโต๊ะนะคะไม่อยู่ในมือ
รู้ไหมว่าฉันห่วงใย รู้ไหมรักมากแค่ไหน หัวใจฉันมีแต่เธอ คนเดียว
โอเคค่ะ
เมื่อยไหมต้น เมื่อยไหม
ครูเนาะ เด็กถ้าอยู่เดินนานแบบ
จะอยู่ไกลค่ะแต่แล้วทั้งเวที
แอบขยับนิดหน่อยอะไรได้ เพราะว่ามันเมื่อยเหมือนกันนะ
มันจะเป็นฟรีซอะค่ะ แต่ว่ามันจะไกลเหมือนแบบ ปั๋มจะออกมา
เอาน้ำมา
เอาน้ำกลับมาให้หน่อย
แล้วก็ เราจะทำเหมือนแบบให้เวที
ขอน้ำ
สปอตไลท์
ละครเวทีพอมันฟรีมันฟรีตัวละครที่
ใจเย็นนะคะ
แค่กลัวว่ามันจะเมื่อยก่อนอะไร
ใจเย็นนะคะ
ทุกคนพอไหวไหมลูก
มีต้นคนเดียวอะที่รู้สึกว่าไม่สบายตัวสบายไหมท่านั้น
ได้ครับสบายฮะ3 นาที
น้อยรักชด
เหมือนตัด
ไม่3 นาทีเองไม่เยอะไม่
เขาโฮมานานกว่านี้แล้ว
เซ่
มาเด้
เอาเซ่เอาเซ่
อาปะ ว่าจะได้
ครูแอดฟังแล้วเป็นไงคะครูเต้น
ปรับหลับตาตลอดปะลูกหนูลืมตาบ้างไหมหนูลืมตาบ้างดิหนูหลับครูจะหลับเลยเนี่ย จริงลืมตาได้นะ ขอลืมตาดีกว่าไม่เห็นหน้า
ปั๋ม เอาพี่ก่อนเลยกันคือพี่ว่าปั๋มก็ลองแล้วพี่ก็รู้สึกแล้วล่ะมีอย่างเดียวที่พี่ยังเดี๋ยวอันนี้ต้องลองปรึกษาง้อเหมือนกันนะคือพี่รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ปั๋มพูดถึงเบนคือคนที่จากไปอ่ะหมายถึงว่าคนที่ห่างออกไปอ่ะตอนนี้พี่รู้สึกว่ามันเป็นปั๋มคนเดียวมันยังไม่รู้สึกถึงเขาอ่ะ มันยัง
ยังไม่เป็นคำถาม
ใช่ยังไม่เป็นคำถาม
ที่ว่าจะคิดถึงฉันบ้างไหมเมื่อใจเปลี่ยวเหงามันยังไม่ถามออกไปพอ
และอารมณ์ของปั๋มกับสายตามันยังไม่รู้สึกว่าเชื่อมโยงกับคนที่เพิ่งเดินไปเมื่อกี้อยู่อ่ะนี่ความรู้สึกพี่นะ
ส่งไม่ชัดอ่ะ
อันนี้เรารู้สึกเหมือนกันส่งไปหาเบนไม่ชัดอ่ะมันเหมือนแบบพอเบนเดินออกไปแล้วก็คือเราร้องของเราอย่างเดียวแล้วอยู่กับเราตัวคนเดียวเลยจริงๆเรามีคนให้ส่งให้ด้วยซ้ำวิกนี้ไม่ต้องสร้างเลยอ่ะมีก็คือสร้างอารมณ์ตามเรื่องราวอ่ะแล้วก็เนี่ยส่งไปให้กับคนนั้นที่เดินออกไป
เดี๋ยว <coughs> มัน หนูต้องให้ทั้งหมดมันต่อเนื่องกันนะคะตอนนี้มันแยกเป็น part ร้องกับ part acting แต่ถามว่า ได้รับความรู้สึกได้ไหมมีบางอันก็ได้นะคะแต่มันจะกลับไปหมวดเก่าของปั๋มคือพอเศร้าแล้วต้องตาเล็กอะ ลองเศร้าตาปกติของเราดูไม่ต้องไปเกรงคิ้วไม่ต้องไปอะไรลองแบบปล่อยออกไปลูกเบาๆพอเรา relax นะมันออกได้เยอะกว่านี้อีกนะแล้วก็อย่างสมมุติเนี่ยการผลักทั้งหมดมันส่งผลกับความรู้สึกเราอยู่แล้วตะโกนทั้งหมดส่งผลกับความรู้สึกของเราอยู่แล้วดนตรีเข้ามาก็ส่งผลความรู้สึกเราอยู่แล้วฉะนั้นให้มันต่อเนื่องกัน นะคะ
เมื่อกลางวันดีกว่าเนี่ยส่งไม่เคลียร์จะเบือนหน้ากลางวันก็มีเหตุผลตอนนี้ไม่มีเหตุผลในการเบือนเป็นบล็อกใช่ นะ
โอเค
ของร้องเห็นด้วยเหมือนกัน ถ้าอาจจะต้อง ฝึกพอเราต้องถือไมโครโฟนอยู่ดีแต่ก็คือยังอยู่ในบทละครนะคะ เมื่อกี้มันพอดีมันเหมือนแบ่งไปหน่อย แต่ก็ร้องสไตล์โอเคดีขึ้นเนาะ ไม่รอแล้วโอเค
ได้จ้ะ โอเคค่ะไป
Next
โทษนะหันไปเจอน้ำแข็งพอดีอ่ะ
ก็เลยเรียกพี่ใช่ไหม
เย้